ของที่เนี่ยเริ่มต้นแค่ห้าบาทแบบนี้น่าจะมีที่เดียวในประเทศไทย
ร้าน
แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนเดินทาง
จากรามอินทราบินตรงสู่หาดใหญ่
บิน ไป
ลุยกันเนี้ยลองผจญภัยขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็สายสีแดงมุ่งตรงสู่ดอนเมืองแอบแวะเติมพลังนิดหน่อยและเนี่ยเครื่องก็
ออก ทั้ง และ จาก
take off สู่หาดใหญ่
ตอนนี้เราก็มาถึงหาดใหญ่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปหาข้าวกินหน่อยละ
และนี่ก็คือตลาดยรรยงแห่งหาดใหญ่ที่เนี่ยเป็นแหล่งเสื้อผ้ามือสองที่ใหญ่มากๆ
สวัสดีตอนเช้าที่ตลาดยรรยง ไปเดี๋ยวเราพาไป ดูว่า เป็นยังไง ไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน
คือตลาดยรรยงเนี่ยเขาจะมีทุกวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์และก็เป็นช่วงเช้าเท่านั้นนะคือวันที่เรามาเนี่ยเป็นเช้าวันศุกร์และก็เป็นวันศุกร์ที่ฝนตกซะด้วย
เริ่มจากร้านไหนดีวะทุกคน รู้สึกว่าไม่ได้มาสับราวนานจนแบบว่างงเหมือนกันนะเนี่ย
คือหลังๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้ไปสับราวที่ไหนเลยคลิปนี้เราเลยอยากจะบอกทุกคนว่าตั้มฟาร์มเมอร์กลับมาแล้วนะ
หลังจากเราเนี่ยไปตกตะกอนความคิดสับสนชีวิตตัวเองอยู่พักนึงว่าจะทำช่องต่อดีไหมหรือจะพอแค่นี้และสุดท้ายมันก็ได้คำตอบว่าถ้าใจเรายังอยากทำอยู่แล้วเราเนี่ยจะหยุดทำไม
อยู่ ไป
ทุกคนลุยกันพอไม่ได้มาสับราวนานๆเนี่ยแอบมีเก้ๆกังๆอยู่บ้างนะคือไม่รู้ว่าช่วงนี้เขาฮิตอะไรกันแต่ก็เห็นหลายคนเขาสับราวกันเพียบเลยมายรรยงรอบนี้เนี่ยเกือบไม่ได้มาแล้วเพราะว่าฝนเนี่ยตกเลยเนี่ยเสื้อสิบบาทเท่านั้นเอาจริงแล้วว่าสิบบาทนี่ก็ถูกแล้วนะเสื้อแบบนี้เขาเรียกว่าเสื้อสเวตเตอร์ใช่ไหมแล้วรองเท้าที่เห็นเนี่ยคู่ละแปดสิบเท่านั้นซูเปอร์สตาร์สวยเลยโหแล้วร้านนี้ห้าบาททั้งร้านไปขายตัวละสิบบาทได้ไหม
กัน ก็ ก็ เนี่ยเนี่ย มา เพราะ ร้าน นะ เนี่ย อาดิดาส เหมา
คือของที่เนี่ยเริ่มต้นแค่ห้าบาทเองอะ
ก็โชคดีอีกอย่างนึงที่ฝนตกแล้วเขาก็ยังขายดูราวนี้หน่อยเสื้อวงบิทเทิลนี่สี่สิบเนี้ยมีป้ายด้วยเสื้อทรงเนี้ยว่าเหมาะกับคนที่มีกล้ามเท่านั้นคือจะเป็นคนที่มีพุงแบบเราเนี่ยใส่แบบนี้ไม่น่าจะรอดนี่ร้านนี้มีของญี่ปุ่นมากองขายด้วยเราเนี่ยก็อยากเดินเข้าไปนะคือรองเท้าเนี่ยเหยียบมาแฉะเลยร้านนี้พ่อค้าไม่กลัวฝนเลยเสื้อท้าฝนกันไปเลยวันนี้
แต่แวะ เสื้อ ตัว เสื้อ เรา ใส่ นี่ ใจ แต่ และ ขาย เป็นร้านหมวกร้านนี้
หมวกโคตรเยอะ
จะเป็นแนวของเก่าเนี่ยเขาก็มีเมื่อปีที่แล้วนี่เราอยากมีร้านแบบนี้มากๆและเราเนี่ยอยากจะทำหน้าบ้านเราเองแบบนี้เลยว่าแต่ละใครจะมาซื้อเนี่ยขยายมาโซนนี้บ้างดีกว่าเขาเรียกว่าโซนอะไรเราขอเรียกว่าโซนต้นไม้ได้ไหมเนี่ยจะมีของเก่าเยอะพวกนาฬิกาก็พอมีเป็นพระเครื่องนี่ก็มีให้เลือกแต่เรามาเช้าไปหน่อยร้านเขายังตั้งไม่เสร็จ
คือ อยาก ไม่รู้ ส่วน ไหน หรือ หรือจะ
โอ้ตรงนี้เขายังไม่ตั้งเลยอ่ะอาจจะไม่ตั้งนะทุกคนดูดิ น่าจะไม่มีร้านมาตั้งตรงนี้ ตรงแต่ก่อนอ่ะจะเป็นร้านใหญ่ตรงที่ตั้งเนี่ย
ดูร้านนี้นะทุกคนเราก็ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่าเขาตั้งไว้ถาวรใช่ไหมได้ตั้งแล้วรื้อแล้วเก็บใช่ไหมใครรู้ช่วยบอกทีผ้าร้านนี้เนี่ยเยอะมากๆใครที่ยังไม่เคยมาตลาดนี้แล้วคิดว่าร้านนี้ใหญ่แล้วลองแวบมาดูตรงนี้อีกร้านเนี่ยทุกคนดูเหอะสำหรับเราเนี่ยยกให้เป็น
เรา ว่า ไม่ คือ คือเสื้อผ้า และ นี้ ลอง เนี่ย ส
number one ไปเลยคนคิดว่าเสื้อยืดมันมีทั้งหมดกี่ตัวในนี้เรียกว่ามหาศาลมากๆข้างกันเนี่ยก็จะมีร้านของญี่ปุ่นขายอยู่ก็ขอแวะมาดูหน่อยเรียกว่ารื้อคนสไตล์เรานั่นแหละทุกคน
ทุก นี้ มาก อยู่ ก็ เนี่ย ไปแล้วเลยล่ะสภาพเนี่ยดีซะด้วยคนคิดว่าเอากลับบ้านดีไหมสวยนะแต่ยังก่อนดูการ์ดแบบนี้สิเราเนี่ยนึกถึงสมัย
ทุก สวย และ คือ